สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนทำดอกลาเวนเดอร์จากกระดาษสี อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะมารู้จัก สิ่งประดิษฐ์กันก่อนนะครับ สิ่งประดิษฐ์นะครับเกิดขึ้นได้เพราะเป็นการพัฒนาของมนุษย์ ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง คิดสร้างสรรค์ คิดผลงานใหม่ๆขึ้นมา สร้างประดิษฐ์เพื่อ ใช้ในพิธีต่างๆ ขนบธรรมเนียมประเพณี ชีวิตประจำวันครับ แนวคิดในการออกแบบนะครับ ก็คือการออกแบบสิ่งประดิษฐ์เป็นการสร้างรูปแบบของชิ้นงานโดยความคิดอาศัย ความคิดสร้างสรรค์ ความเข้าใจในหลักการออกแบบ และนำมาใช้ทำให้การออกแบบน่าสนใจยิ่งขึ้น และได้นำกระดาษเหลือใช้มาทำดอกไม้ไว้ประดิษฐ์ ไว้ประดับบ้านได้อีกด้วยครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือกาวลาเท็กซ์ขนาด 15 ออนซ์ ก้านดอกไม้นะครับ 8 นิ้ว กระดาษสีม่วง กระดาษสีเขียว กรรไกรครับ ขั้นตอนการทำนะครับ 1. พับกระดาษ ที่ตัดไว้แล้วนะครับ ด้านข้างเข้า 1 เซนติเมตร 2. นะครับ ตัดกระดาษ ให้มีความถี่ห่างกัน 0.5 เซนติเมตร ตัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ นำกรรไกรมาดัดกระดาษนะครับ ให้โค้งงอนเลยนะครับ ดัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เทคนิคพิเศษนะครับ พอเราดัดเสร็จแล้วเราก็ใช้มือช่วยหมุนนะครับ ให้เป็น กลมๆนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ เราก็จะนำกาวลาเท็กซ์มาทาด้านที่เราพับไว้เลยนะครับ ไม่ต้องทาเยิ้มมากนะครับ เพราะจะทำให้ กระดาษเยิ้มได้นะครับ พอเราทาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ นำก้านนะครับ มาเริ่มพันตั้งแต่ ทางด้านหัวลงไปเลยนะครับ ค่อยๆพันไปเลยนะครับ จัดกลีบ แต่งให้ สวยงาม ได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ ตัดกระดาษสีเขียวให้มีความกว้าง 7 คูณ 7 เซนติเมตรครับ แล้วพับไปพับมาครับ สลับพับกลับไปกลับมาครับ ขั้นตอนที่ 6 นะครับ คลี่กระดาษสีเขียวออกเลยนะครับ แล้วตัดสลับฟันปลา ที่เราต้องพับสลับกลับไปกลับมานะครับ ก็เพราะว่าเราต้อง ใช้มุมที่เราพับนะครับทำเป็นกลีบใบแหลมขึ้นมานะครับ พอเราตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็นำกาวมาทาได้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องทากาวเยอะนะครับเพราะมันจะทำให้กระดาษเยิ้ม พอเราทากาวเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมา ติดที่โคนของสีม่วงเพื่อทำเป็นใบได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ดอกลาเวนเดอร์สวยๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมที่จะตัดจัดไว้ประดับบ้านได้เลยครับ การนำไปใช้ประโยชน์นะครับ 1. นำไปประดับสถานที่ต่างๆให้เกิดความสวยงาม 2. ใช้เป็นเครื่องประดับตกแต่งของขวัญของที่ระลึก 3. เป็นการฝึกทักษะของผู้ทำ 4. รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับฝึกหมั่นฝึกศึกษาหาความรู้ในงานที่ตนเองสนใจหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตต่างๆหาความรู้จากผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญครับขอบคุณครับ